คุณให้เวลาตัวเองมากี่ปีแล้วครับ ที่ยังไม่ลงมือทำคุณให้เวลาตัวเองมากี่ปีแล้วครับ ที่ทำทำจุดๆครับ แน่นอนครับเราให้เวลาตัวเองเยอะเกินไปในบางครั้ง เราควรให้เวลาเยอะๆกับบางเรื่องครับ และเราก็ควรให้เวลาน้อยๆกับบางเรื่อง บางเรื่องเนี่ยที่มันต้องการผลลัพธ์เช่นทางตัวเลขนะครับ เช่นยอด follow ยอดขายเนี่ยเราจำเป็นต้องบีบให้ตัวเองนะครับด้วยระยะเวลาน้อยๆครับ หมายความว่าให้เราบีบด้วยคำว่าเช่นฉันจะทำยอดขาย1 ล้านบาทภายใน 3 เดือนภายใน 6 เดือนอันนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่บอกว่า5 ปีฉันจะเอาเงินล้านมันนานไปครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่อึดอัดบ้างเนี่ยมันก็ไม่มีการขยายใหญ่จริงไหมครับ การที่เราเนี่ยโดนอึดอัดนะครับโดยในเรื่องของความอึดอัดเนาะความกดดันต่างๆ มันจะช่วยให้เราเนี่ยขยายขีดศักยภาพได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสามารถขยายขีดศักยภาพตัวนี้ได้ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเป็นคนที่ทำสิ่งใหม่ได้นะเวลามีปัญหาคุณก็สามารถรับมือได้ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่เข้ามาในชีวิตคุณก็สามารถรับมือได้ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่อยากจะขยาย comfort zone ในเวลาที่จำเป็นต้องขยาย comfort zone คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่อยากจะขยายเวลา คนส่วนใหญ่ไม่อยากจะบีบเวลา และแน่นอนครับคุณเป็นคนประเภทไหนครับ บีบเวลาเพื่อเค้นศักยภาพตัวเอง หรือว่าขยายเวลาเนี่ยเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสบายใจ คุณเป็นคนแบบไหนครับ